สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะพาเพื่อนๆชาวราศีตุลนะคะ มาเปิดไพ่เช็คดวงความรักลายปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ มีผลตั้งแต่วันที่ สิบห้า จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการเปิดไพ่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ผู้ทำนายไม่ใช่ผู้วิเศษ เป็นแค่ผู้อ่านไพ่ไม่มีการทำนายใดถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่ายึดการทำนายเป็นสรณะหรือนำไปตัดสินเรื่องราวความสัมพันธ์ใดๆในชีวิต นะคะ การทำนายวันนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ นะคะ สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพหรือเรื่องอื่นๆก็ทักสายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้หรือ Line แอดที่สายทิ้งไว้ให้ด้านล่างแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ รวมถึงคอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะทรายก็มีข่าวมาบอกนะคะสำหรับคนที่อยากจะร่วมกิจกรรมนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ เป็นวันเกิดของทรายทรายก็เลยจัดกิจกรรมดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ เพื่อนๆสามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่หน้าเพจ Nymph Magician มนนางไม้นะคะทรายทำ คลิปนะเออทรายทำลิงก์นะคะ ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูความรักของชาวราศีตุลกันจ้า ดูไพ่พลังงานข้อความนะคะ ตอบฉันหน่อยว่าเธอ ปรึกษาหมอดูนะคะ เล่นพิกการ์ดปรึกษาหมอดูอ่ะแน่นอนถ้าคุณไม่มีปัญหาความรัก คุณก็คงไม่ได้มาดูคลิปนี้หรอกเนาะนะคะ อืมบางคนก็อยู่ในสภาวะเบื่อนะในความรักนะคะหาทางออกไม่เจอก็ต้องมาปรึกษาหมอดูก็ลองปรึกษาทรายได้นะคะ บางคนก็อยู่ในสภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วแหละนะคะ ใส่หน้ากากนะคะ เข้าหา คนที่เราดีลด้วย คนที่เราคุยด้วยหรือคนรักของเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ขอปักหลักยืนหยัดเพื่อตัวเองสักครั้งนะคะ พักเรื่องเราไว้ก่อน อืม พอเกิดการเบื่อแล้วก็เหมือนอยากอยู่กับตัวเองมากกว่าเนาะ มีบางเรื่องนะคะที่คุณยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวฉันนะคะ Top Secret เนาะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ไม่ได้เปิดใจให้เขานี่ เขาจะไปรู้ได้ไงอะเกี่ยวกับเรื่องกับตัวคุณ เพราะคุณก็เบื่อเขาอยู่ตอนนี้ แล้วคุณก็ใส่หน้ากาก ใช่ไหมคะ หรือบางคู่บางคนก็ใส่หน้ากากกัน อาจจะไม่ได้ชอบกันจริงๆก็ได้นะคะ แต่มันอาจจะมีอะไรบางอย่างร่วมกันเลยต้องยังคุยกันอยู่นะคะ ในตอนนี้ ไปดูที่พลังงานของไพ่ทาโร่กันบ้างนะคะ อืม พลังงานของสามเหรียญนะคะ เหมือนช่วงนี้คุณมีการวางแผนอะไรสักอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินแหละ ไม่ค่อยเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่นะคะ สองดาบ ความรู้สึกความรักช่วงนี้มันอยู่ในอารมณ์ที่แบบ รู้สึกว่าความรักมันอยู่ในช่วงไม่แน่นอนอ่ะ อืม ความรักมันอยู่ในช่วงไม่แน่นอนนะคะ The Sun ขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะที่คุณดิวด้วย หรือว่าเขามีนิสัยแบบว่าเด็กน้อยนะคะ หรือว่านิสัยที่สนุกสนานเนี่ยฮะ ปาร์ตี้เกินไปหรือเปล่า คุณก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน มันยังลังเลอะ เลย เลยเริ่มคิดอ่านแล้ว เห็นไหมคะ ขึ้น The Moon ขึ้นมาด้วย The Sun The Moon น่าจะออกแนวแบบว่าคุยกันแบบพี่น้องมากกว่าไหมคะ เออ คือคุยคุยไปอีกคนนึงก็โอ้โหแบบมี เอฟ ซี เยอะแต่อีกคนนึงก็คือแบบคอยกังวลเงี้ย คุยกันแบบพี่น้องอะไรเงี้ยมากกว่า อ่า เจ้าชายถือไม้เท้านะคะ อืม มีคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นะที่ที่มองไปที่ที่เป้าหมายนะคะ อย่างชัดเจนเลยนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันดูไกลอ่ะ มันดูไกลแบบ ไกลตัวไม่ใช่แบบอยู่ใกล้อ่ะ เหมือนถึงเขาจะอยู่ใกล้นะคะ บางความสัมพันธ์เนี่ยความรู้สึกเหมือนถึงเขาอยู่ใกล้ก็เหมือนอยู่ไกลอ่ะนะคะ ตัวอยู่ใกล้แต่หัวใจอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ อืม ขึ้นมาสองไม้เท้านะ ตัวอยู่ใกล้หัวใจอยู่ที่ไหนไม่รู้นะคะ บางคนอาจจะคิดหา partner คนใหม่แล้วด้วยนะคะ Justice เนาะ บางคนในความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะอยากได้ความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ เขาเขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่เท่าเทียมอ่ะ มันรู้สึกว่ามันไม่เท่าเทียม หรือไม่ก็กำลังอยู่ในช่วงที่อยากจะปรับสมดุลนะคะ อืม มีการทะเลาะกันบ่อยนะคะ อยากจะปรับสมดุลหรือว่าอยากจะปรับความเข้าใจกันอยู่ลึกๆนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่า เออมันขึ้นเดอะมูนแล้วก็ เจ็ด เอ่อ ไม้เท้าเนาะ มีความเครียดกังวลแล้วก็มีการแบบ ทะเลาะกันนะคะ หรือว่าในความสัมพันธ์ของบางคนอาจจะมีคู่แข่งด้วยนะ อาจจะมีคู่แข่ง ความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงที่ เหมือนอัศวินถือเหรียญอะ เหมือนกำลังครุ่นคิดนะคะ จะไปต่อก็ไปต่อไม่สุด จะถอยหลังก็ยังถอยหลังไม่ได้ ประมาณนี้เนาะ เออ มันถึงขึ้นที่สองดาบอะค่ะ มีความรังเลนะคะ แล้วก็ พระราชาถือดาบนะคะ อืม บางคนก็ เหมือนปากไม่ตรงกับใจเนาะหรือว่าการทะเลาะกันเนี่ยจะมีการทะเลาะกันโดยใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะ รุนแรงอยู่นะคะทำให้ความสัมพันธ์มันชะงักนะคะเดี๋ยวเราไปดูพลังงาน ไพ่เสริมพลังงานนะคะ อืม The Empress อืม หนึ่งถ้วย The Empress แล้วก็หนึ่งถ้วยขึ้นมาเนี่ยทรายมองว่า เออ ความสัมพันธ์อ่ะมันมันเป็นความรู้สึกดีนะแต่มันยังไม่ได้รู้สึกดีขั้นสุดอ่ะเขาอาจจะมองคุณหรือคุณอาจจะมองเขาว่าเป็นคนที่ดีเป็นคนที่เพียบพร้อมแต่ว่ายังไม่ใช่คนที่ใช่คนที่โดนนะคะคนที่ดีกับคนที่ใช่ไม่ใช่คนคนเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มันเลยเป็นแค่โอกาสแล้วมันโอกาสมันยังวนอยู่ที่จุดเริ่มต้นนะคะไม่ได้พัฒนาไปไกลนะคะ The World นะคะ อืมยังดูเรียบๆอะนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะเพราะว่าเพราะว่าที่มันไม่พัฒนาเนี่ยที่มีมีความกังวลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าต่างเชื้อชาติต่างวัฒนธรรมมีความต่างกันมากด้วยนะคะสำหรับบางคน มีความอึดอัดแปดดาบ มีความอึดอัดมากๆในความสัมพันธ์นะมันถึงขึ้นมาที่อัศวินถือถ้วยแล้วก็แปดดาบเนี่ยมีความอึดอัดจะไปต่อก็ไปต่อไม่ไหวจะหยุดก็หยุดไม่ได้นะคะมันมีความ อึดอัดมากๆเลย เนี่ยมีความอึดอัดแล้วก็ยังขึ้นเดอะมูนขึ้นมาอีกเนาะ มีความอึดอัดกังวลนะคะเครียดเนาะ ยังไม่ได้ขึ้นเรื่องของมือที่สามชัดเจนนะแต่ว่าทรายมองว่าเป็นเรื่องของความ ความต่างทางความคิด ครอบครัวแล้วก็ชีวิตการใช้ชีวิตมากกว่า นะคะ หกไม้เท้า นะคะแต่ใครบางคนในความสัมพันธ์เนี้ย ก็ยังรอคอยข่าวดีว่ามันจะพัฒนานะคะ ก็ยังรอคอยข่าวดีว่ามันจะพัฒนารอคอยไปพร้อมกับสามดาบรอคอยไปพร้อมกับความเจ็บ เจ็บแต่ก็รอแต่ก็ทนเนาะไม่ได้มีไพ่ที่ว่าคุณจะถอยออกมาเลยนะ อืมเห็นไหม นะคะห้าเหรียญ ยังตกอยู่ในท่วงทุกข์นะคะแล้วก็รอเออ รอคอยคุ้นคิดพระราชินีถือเหรียญ อุ้มความรู้สึกของตัวเองไว้รักเขาเหลือเกินนะคะ อืม โหยหานะคะ เป็นความโหยหา สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันก็ตัดกันไม่ขาดเนาะหกถ้วยขึ้นมานะคะ ใบสุดท้ายมันตัดกันไม่ขาดนะคะ ไม่ว่าเอ่อ จะมีการทะเลาะกันกี่ครั้งนะคะ จะไม่เข้าใจกันกี่ครั้งเนี่ย มันก็ยังไม่สามารถตัดกันออกจากความสัมพันธ์ได้ แม้ว่ามันจะรู้สึกว่าเหมือนมันไปไม่สุดอะค่ะ มันไปไม่สุดมันยังวนกลับมาที่จุดเริ่มต้น แต่มันก็ยังพอเหมือนจะตัดมันก็ยังมีการง้อหรือว่าการวนกลับมาหากันเหมือนเดิมนะคะสำหรับชาวราศีตุลจ้า